สำหรับ episode นี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุประสงค์ ในหัวข้อการอ่านคนผ่านสไตล์ทางสังคม เพื่อการรับมือการร้องเรียนของลูกค้า Social Styles for Service Recovery โดยวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง ก็เพื่อให้พวกเราพยายามที่จะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น Understand เข้าใจว่าเราทุกคนล้วนมีสไตล์ทางสังคมที่แตกต่าง และแต่ละสไตล์ทางสังคมล้วนมีทั้งจุดเด่นและก็จุดด้อย ฉะนั้นเวลาที่เราต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ หรือเป็นพนักงานที่ต้องให้บริการกับลูกค้า ซึ่งมีสไตล์ที่แตกต่าง เราพยายามที่จะให้เกียรติผู้อื่นมากขึ้นที่เรียก respect และขณะที่เราให้บริการ หากเราสามารถแสดงออกถึงการให้เกียรติกับลูกค้าได้มากขึ้น ก็จะช่วยสร้างการบริการที่สามารถสร้างความพึงพอใจสูงสุด และสามารถเปลี่ยนลูกค้าที่พึงพอใจสูงสุด ให้กลายมาเป็นลูกค้าที่มีความจงรักภักดี นอกจากนี้วัตถุประสงค์ข้อที่สามก็เพื่อให้พวกเราเห็นคุณค่าของความแตกต่าง value the difference เมื่อเรารู้ว่าแต่ละคนล้วนมีทั้งจุดเด่นและก็จุดด้อย ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเลือกใช้คนให้เหมาะกับงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า Put the right man on the right job และที่สำคัญ เราพยายามที่ต้องปรับจูนสไตล์ของเราในการที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้คน หรือพนักงานผู้ให้บริการ พยายามที่จะปรับจูนสไตล์ของตัวเอง ให้บริการตามความจำเป็น needs ความต้องการ wants ความคาดหวัง expectation และภาวะอารมณ์ของลูกค้า emotions เพื่อการจูนกันให้ติดนะครับ และสามารถเปลี่ยนบริการที่สามารถสร้างความพึงพอใจสูงสุด ให้กลายมาเป็นการให้บริการที่สามารถสร้างสัมพันธภาพทางอารมณ์กับลูกค้าได้ และสามารถช่วยสร้างลูกค้าที่มีความจงรักภักดี นอกจากนี้เราสามารถที่จะประยุกต์นำหัวข้อเรื่องนี้ไปใช้ในการอ่านลูกค้าที่กำลังยืนร้องเรียนเราอยู่ตรงหน้า ว่าเขามี social style เป็นแบบไหน จุดเด่นจุดด้อยเขาเป็นยังไง และเวลาที่เราต้องรับมือกับการร้องเรียน เราก็สามารถที่จะปรับจูนสไตล์ของเรา เพื่อเป็นน้ำเย็นดับร้อน สามารถเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พึงพอใจ ให้กลับมาพึงพอใจ ก่อน step ก้าวเท้าออกไปจากองค์กรของเรา